สวัสดีครับ วันนี้แบบจำลองสมการโครงสร้างใน AMOS คลิปที่ สามสิบ เรื่องเทคนิค parceling ในโมเดลการวัด สำหรับเทคนิค parceling ของตัวชี้วัดนะครับใน Construct นั้น เป็นเทคนิคการรวบรวมหรือ aggregate ตัวชี้วัดในตัวแปรแฝงนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สอง แบบก็คือเป็นแบบ subset item parcel กับ all item parcel นะครับ ซึ่งเอกสารถ้าหากท่านสนใจเทคนิคนี้นะครับ ลองติดตามอ่านงานของท่านนี้ดูนะครับ คุณมาสกินะครับ สำหรับ SEM มาตรฐานทั่วไปเราจะใช้ข้อคำถามหรือ item นะครับ เป็นตัวชี้หรือ indicator ในการสร้างตัวแปรแฝงหรือ construct นะครับ ซึ่ง parceling นี้เป็นการรวบรวมคำถามให้เป็นชุด แล้วใช้คำถามชุดนั้นแทน item หรือตัวชี้วัดสำหรับการวัดชุดตัวแปรแฝงนั้นนะครับ Parcel ใช้รวม item ได้ตั้งแต่ สอง หรือมากกว่า หรือสามารถรวมทั้งหมดได้นะครับสำหรับคำแนะนำในการใช้นะครับ ก็ให้แนะนำใช้ สาม Parcel ต่อ หนึ่ง Construct นะครับ และวิธีเลือกก็เป็นวิธีเลือกแบบสุ่มด้วยครับ ทีนี้นะครับในการที่จะใช้เทคนิค Parceling นะครับ ลองมาดูนะครับภาพประกอบนิดนึงนะครับ ในการวิเคราะห์ที่เป็น item นะครับ based approach นะครับ ก็คือนำข้อคำถามทั้งหมดที่ถามในชุดตัวแปรแฝงนั้นหรือมิตินั้นนำมาสร้างเป็น construct นะครับ ซึ่งรูปของความสัมพันธ์ก็จะมีในลักษณะที่เป็นแต่ละข้อเป็นค่าสังเกตนะครับ ถ้ามี แปด ข้อก็มี observe แปด ตัวนะครับ แล้วก็แต่ละตัวก็จะมี error term นะครับ แฝงอยู่ทั้งหมด แปด แล้วก็เพื่อนะครับใช้วัดตัวแปรแฝง หนึ่ง ตัวครับ ทีนี้มาดูลักษณะของ subset item parcel approach นะครับ ก็คือแบ่งเป็น สอง อันนี้ตัวอย่างนี้แบ่งเป็น สอง คำถามต่อ หนึ่ง parcel นะครับ รวมทั้งหมด สี่ parcel ซึ่ง error term ก็จะมีอยู่ สี่ ตัวครับ สำหรับ all item parcel approach นะครับ ก็คือนำข้อคำถามทั้ง แปด นะครับ แพ็กรวมกันนะครับ เป็น หนึ่ง parcel นะครับ ซึ่งก็จะมีตัว error term หนึ่ง ตัวนะครับ สำหรับวิธีการนะครับ ก็เป็นการทดลองนะครับสำหรับที่จะใช้เปรียบเทียบให้ท่านดูนะครับ ผมใช้ตัวอย่างในการทดลองที่มี path diagram ดังต่อไปนี้ครับ ก็คือความสนุกสนาน การใช้งานที่ครอบคลุม หรือการใช้งานผิดประเภทครับทำนายประโยชน์ที่ได้นะครับ หรือความพึงพอใจหรือความสุขนะครับ ซึ่งเมื่อใช้งานแล้วก็จะได้ความรู้นะครับ ข้อมูลที่ต้องการ และนำมาสู่การตัดสินใจครับ ทีนี้สำหรับมิติที่เป็น Item Approach นะครับ ก็คือใช้ ตัวข้อคำถามเป็นหลักในการสร้าง SEM นะครับ ซึ่งเราก็จะทำการเลือกนะครับตัว item ที่มี Community เกินจุดหกขึ้นไปนะครับ ซึ่ง ข้อคำถามที่ไม่สามารถวัดได้ดีก็ ถูกตัดทิ้งไปนะครับ แล้วก็พอทำการวัดนะครับ เราก็จะเห็นว่าด้วย ความซับซ้อนของ measurement model นะครับทำให้การวิเคราะห์ก็จะยากลำบาก และแม้ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ผ่านโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ความสัมพันธ์เองก็ยังมีความซับซ้อนครับ เราจะต้องโยงความสัมพันธ์นะครับ หลายๆเส้นทั้ง เป็นการโยงความสัมพันธ์ของ error term ในตัวชี้วัดเดียวกันนะครับ หรือ measurement model เดียวกันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดเงื่อนไขของ Path Analysis นะครับ แต่เราก็สามารถโยงได้ใน SEM นะครับ แต่การละเมิดมากๆ ก็ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับโมเดลนี้เป็น Item Based นะครับ ก็ถือว่ามีการโยงความสัมพันธ์มากมายเลยนะครับ แม้ว่าจะโยงความสัมพันธ์มากมาย แต่จะพบว่านะครับข้อมูลเองนะครับ ถ้าจะใช้ chi-square นะครับ เป็นตัวชี้วัดอาจจะไม่เหมาะสมครับ จะต้องใช้ตัวชี้วัดอื่นๆแทนนะครับ ซึ่งโมเดลนี้นะครับ ค่า chi-square significant นะครับ พอดู จี เอฟ ไอ เอ จี เอฟ ไอ นะครับ หรือตัวชี้วัดอื่นๆนะครับ ก็เกินจุดเก้า และก็ Ramsey ต่ำกว่าจุดศูนย์ห้า โมเดลนี้ก็ถือว่ายอมรับได้นะครับ แต่ว่าอาจจะดูรกรุงรังไปนิดนึงครับ สำหรับโมเดลที่สองนะครับ หรือโมเดล B นะครับ ผมใช้ Factor Score ทำการ สร้างเป็นตัว Factor ก่อนนะครับ เมื่อได้ Factor Score แล้วก็เอามาเป็นตัวแปรสังเกตในการวัดนะครับ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ SEM ที่ไม่มีตัวแปรแฝงนะครับ ใช้ตัวแปรสังเกตแทน ซึ่งผลที่ได้ก็ น่าพึงพอใจครับ ก็คือค่า chi-square ไม่ significant หมายความว่าโมเดลกับข้อมูลมีความสอดคล้องกันดี ค่าต่างๆนะครับก็เกินจุดห้า และ Ramsey ก็ต่ำกว่าจุดศูนย์ห้า ถือว่าโมเดลนี้ก็ใช้ได้ครับ ทีนี้มาดูโมเดลที่ สาม หรือโมเดล C ครับ เป็นการใช้ mean นะครับ ซึ่งผลการใช้ค่าเฉลี่ยของแต่ละด้านนะครับ มาทำการวิเคราะห์โดยเป็นตัวแปรสังเกตแทนนะครับ ก็คือเป็นการวิเคราะห์ SEM ที่ไม่ใช้ตัวแปรแฝงเช่นเดียวกันครับ ซึ่งโมเดลก็นะครับไม่ significant นะครับ ค่า chi-square ไม่ sig ก็แสดงว่าโมเดลกับข้อมูลก็สอดคล้องกันนะครับ และตัวชี้วัดอื่นๆก็ผ่านจุดเก้านะครับ แรมเซียต่ำกว่า จุดศูนย์ห้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นโมเดลหนึ่งซึ่ง จะใช้ได้เช่นเดียวกันครับ ทีนี้มาดูโมเดลที่ สี่ ครับ หรือโมเดล D นะครับ โมเดลนี้ใช้วิธี construct สาม item ครับ หรือ parceling นะครับ ซึ่งก็แบ่งเป็น สาม ตัว parceling และทำการวิเคราะห์นะครับ เพราะว่านะครับโมเดลนะครับเป็นอย่างไรนะครับ โมเดลสามารถ สอดคล้องกับข้อมูลได้นะครับ โดยผ่านค่า chi-square นะครับ คือ chi-square ไม่ significant นะครับ p value เท่ากับ จุดศูนย์หกหก นะครับ ซึ่งการวิเคราะห์นะครับตัวชี้วัดอื่นๆนะครับ ก็เกินจุดเก้าครับ และแรมเซียต่ำกว่าจุดศูนย์ห้า ซึ่ง โมเดลนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ซึ่งก็มีการโยงความสัมพันธ์สี่เส้นครับ ถือว่าไม่มากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับโมเดล A นะครับ ซึ่งใช้ข้อคำถามจำนวนมากครับ ทีนี้ผมก็ขอสรุปครับ เทคนิค parceling ถือเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับนักวิจัยครับ การเลือกที่จะใช้ก็ขึ้นอยู่กับนักวิจัยครับ เพราะว่า มันมีอยู่ สอง แบบครับ ถ้าเป็น conservative หรือ SEM มาตรฐานก็จะใช้ข้อคำถามในการสร้างตัวแปรแฝง และเทคนิค parceling ก็คือเป็นเทคนิคหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับ ที่ให้นักวิจัยเข้ามาจัดการโมเดลการวัด และสามารถทำให้โมเดลกับข้อมูลมีความสอดคล้องกันง่ายขึ้นครับ สำหรับคำแนะนำของผมนะครับ ให้ทำการวิเคราะห์และลองวิเคราะห์ทุกรูปแบบครับ เพราะว่าคำว่า data analysis นะครับ ก็คือการบีบอัดข้อมูลจนเกิดความหมายใหม่นะครับ ท่านลองทำวิเคราะห์ข้อมูลในหลาย ๆ รูปแบบหลาย ๆ ทิศทางครับ แล้วดูว่ามันเกิดข้อความใหม่หรือความหมายใหม่ไหม ถ้าเกิดการวิเคราะห์นั้นทำให้ข้อมูลแสดงความหมายใหม่ขึ้นมา และเป็นความหมายที่น่าสนใจ สามารถพูดได้อธิบายได้นำเสนอได้ นั่นถือว่าเป็นการวิเคราะห์ที่ดีครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ